ค่ะก็กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการ DHAMMA FINEDAY นะคะ ในวันนี้ท่านอาจารย์วุฒิชัยอ่ำบำรุงนะคะ ก็จะมีเคสตัวอย่างในสมัยพุทธกาลนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของมรรคนะคะ ที่อาจารย์จะนำมาฝาก เป็นเรื่องเอ่อเป็นเรื่องไหนคะท่านอาจารย์
เป็นเรื่องของมัฏฐกุณฑลี เจ้าตุ้มหูเกลี้ยง เป็นเรื่องของเอ่อ พ่อของท่านมัฏฐกุณฑลีนี่เคยเป็นผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
อ่าค่ะ
แล้วตอนหลังก็เปลี่ยนใจได้ก็เป็นเพราะว่า ได้บุญจากจากลูกชาย
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ ให้แง่คิดที่ดี ให้คนเราได้เข้าใจถึงสิ่งที่ควรจะทำในชีวิต แล้วก็เห็นว่าความรักนั้นปรับเปลี่ยนทัศนคตินิสัยของคน จากคนที่เคยเห็นผิด กลับกลายเป็นผู้ที่เห็นถูกได้
ค่ะ
มัฏฐกุณฑลีเนี่ย ที่เขาได้ชื่อนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขามีเครื่องประดับที่เป็นตุ้มหูเนี่ยเป็นเกลี้ยงๆ
อืม
เป็นทองคำที่
ค่ะ
พ่อเขาเนี่ยเป็นเศรษฐี
ค่ะ
แล้วพอในถึงวัยที่ลูกชายจะต้องต้องการได้เครื่องประดับก็ไปขอพ่อ
ค่ะ
พ่อก็เป็นคนเศรษฐีที่ขี้เหนียว
ค่ะ
ชื่อของพ่อเขานี่สุดยอดมาก ชื่อพ่อเขาคืออทินนปุพกะ
แปลว่าอะไรคะ
ผู้ไม่เคยให้ใคร
อ่าค่ะ
ชื่อนี้นี่จะดูความหมายตรงกันข้ามกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี
อ่า ท่านอนาถานี่หมายความว่ายังไงคะอาจารย์
เป็นเศรษฐีผู้ที่ให้ก้อนข้าวกับคนอนาถา
อืมค่ะ
แต่ท่านอทินนปุพกะในชีวิตนี้ไม่เคยให้ใคร ชื่อของเขาเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความเป็นคนที่ขี้เหนียว ขี้เหนียวมาก พอลูกชายขอเครื่องประดับก็ลูกเอ้ยอย่าไปซื้อเลยมันเปลือง เปลืองตังค์เดี๋ยวพ่อทำให้
ค่ะ
ว่าแล้วก็หยิบทองคำในบ้านตัวเองมาทุบ ทุบเป็นกลมๆเกลี้ยงๆแล้วก็บอกเจาะรูแล้วก็เนี่ยลูกเอาไปเป็นเครื่องประดับตุ้มหูไว้ห้อย ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยลูกชายก็ได้ชื่อว่า มัฏฐกุณฑลี
ค่ะ
เจ้าตุ้มหูเกลี้ยงไปไหนใครเขาก็ล้อเลียนนะดูเจ้าตุ้มหูเกลี้ยงมา
ค่ะ
แล้วภายหลังเนี่ยลูกชายป่วย
อืม
เป็นโรคผอมเหลือง
ค่ะ
คุณพ่อที่ขี้เหนียวเนี่ยก็ยังคิดอีกว่าโรคแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวพ่อรักษาเองลูก
อืมก็ยังไม่ยอมพาลูกไปหาหมอใช่ไหมคะอาจารย์
อืมก็ไม่พาไปหาหมอไปถามหมอที่เขาขายยา ว่าโรคนี้รักษาอย่างไรเนี่ยทำอย่างไรซื้อมาแล้วก็ทำเองปรุงเองจะรักษาเองเชื่อว่าเดี๋ยวก็หาย ปรากฏว่าไม่หาย
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยลูกชายเสียชีวิต
อืมค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วก็บังเอิญเป็นอย่างยิ่งว่า ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยมัฏฐกุณฑลีได้ไปปรากฏในข่ายคือพระญาณของพระพุทธองค์
ค่ะ
พระองค์ก็ทรงเล็งเห็นพิจารณาว่าถ้าพระองค์ไปโปรดนี่จะเกิดอะไรขึ้น ก็เห็นว่าจะทำให้มัฏฐกุณฑลีเนี่ยพร้อมกับ เศรษฐีผู้ที่เป็นพ่อในภายหลังได้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระองค์จึงเสด็จดำเนินผ่านให้เห็น
อื ค่ะ
มัฏฐกุณฑลีเนี่ยเพียงได้เห็นเพียงพระรัศมีของพระองค์ก็เกิดความศรัทธา น้อมใจ บูชาพระพุทธองค์ ในจิตดวงสุดท้าย สุดท้ายเนี่ยจิตดวงนั้นที่เลื่อมใสในพระพุทธองค์ก็พาไปเกิดบนสวรรค์ได้วิมานทอง
อืมค่ะ
พร้อมกับนางอัปสรเป็นบริวารเป็นพันเลย แล้วก็เลยเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า เอ๊ะบุญที่เราได้เนี่ย เราได้เพราะบุญอะไร
ค่ะ
อยู่ดีๆชีวิตเนี่ยพ่อเนี่ยไม่เคยคิดให้ใครเพราะฉะนั้นพ่อ ไม่เคยพาสร้างบุญ
ค่ะก็ไม่เคยทำบุญ
ใช่ไม่เคยพาสร้างบุญทำความดี แต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับได้มาเป็นเทวดาเสวยทิพยสมบัติเนี่ย
อืม
มันเกิดจากบุญอะไร
ค่ะ
ก็เห็นวาระจิตดวงสุดท้ายของตนเองเนี่ย เห็นจิตที่เลื่อมใสในพระพุทธองค์
อืมค่ะ
ในขณะนั้นเนี่ย มัฏฐกุณฑลีก็ นึกถึงพ่อ
อืม
ยุว่า กับการที่เขาป่วยจนกระทั่งต้องตายโดยที่พ่อเนี่ยไม่ได้หาหมอมารักษาตั้งแต่แรกตอนหลังนี้เขาเสียใจนะ แต่มันช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
คิดว่าผู้เป็นลูกเนี่ยมัฏฐกุณฑลีเนี่ย จะน้อยใจพ่อไหม
น้อยใจนะคะแต่เขาไม่น้อยใจใช่ไหมคะอาจารย์
ในวินาทีนั้นเขาคงดีใจมาก
อืม
อยู่ดีๆเป็นเทวดา
ค่ะ
ได้ทิพยสมบัติ
อาค่ะ
ก็เลยอยากรู้ว่าตอนนี้พ่อเป็นยังไงก็นึกถึง
อืมค่ะก็อาจจะยัง
น้อยใจนี่อาจจะมีบ้างตอนแล้วพูดถึงอะนะ
แต่อืมแต่อาจจะเป็นห่วง
อืมเหมือนคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะอาค่ะ
ได้โดยไม่คาดฝันนี่ไม่มีเวลามาน้อยใจแต่ก็นึกถึงว่าเอ๊ะ ตอนนี้พ่อเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็มองมาจากสวรรค์ก็ปรากฏว่าเห็นพ่อนั้นนั่งร้องไห้อยู่ในป่าช้า อยากได้ลูกชายกลับคืนมา
อืมค่ะ
ร้องไห้ขอโทษ เห็นอย่างนั้นแล้วก็เกิดความรู้สึกสงสาร
อืม
ด้วยความสงสารเนี่ย ก็เลยแปลงกายลงมา
ค่ะ
มาเยี่ยมพ่อ อาจารย์นี่เขียนเขียนเป็นบทกลอนไว้ก็จะอ่านให้ฟังในในช่วงของ เอ่อเวลาที่เทพบุตรนั้นเนี่ย ลงมาจากสวรรค์เพื่อที่จะมาเยี่ยมพ่อ คิดถึงพ่อ พ่อจะคิดถึงลูกไหม มองลงไปเห็นหัวใจพ่อหม่นหมอง นั่งก้มหน้ากลางป่าช้าน้ำตานอง ส่งเสียงร้องคร่ำครวญขอคืนลูกมา สะอื้นให้น้ำตาไหลเหมือนเลือดไหล พ่อขอโทษจากหัวใจนะลูกจ๋า ไม่สนแล้วทรัพย์สินใดไม่นำพา ไม่มีค่าเทียบราคาชีวิตคน ขณะร้องสายตาจ้องมองไปหา ลูกใครหนาคล้ายคุ้นหน้ามาหลายหน มาร้องไห้ใกล้ๆกันให้ชอบกล เจ้าเด็กน้อยร้องซุกซนเหตุผลใด อยู่ดีเนี่ยอธินปุปกะที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่กลางป่าช้า ก็เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งมานั่งร้องไห้แข่งกับตัวเอง ก็แปลกใจ ใจเห็นแล้วก็เลยนึกสงสาร ก็เลยถามไป เจ้าร้องไห้ใจอยากได้สิ่งใดหรือ พ่อมีเงินพ่อจะซื้อพ่อหาให้ รถคันใหญ่ไม่มีล้อที่สมใจ เจ้าอยากได้ล้อแบบไหนจงบอกมา นี่กลายเป็นเศรษฐีที่ใจป้ำละ
อาค่ะเสียลูกชายไปอืมอยากได้อะไร
ไปถึงก็ถามก็อ้าว อยากได้อะไรหนูอยากได้อะไรพ่อมีเงิน พ่อจะซื้อให้
ค่ะ
เจ้าเด็กน้อยก็บอก
เด็กบอก อืม
หนูมีรถแล้วก็มันไม่มีล้อ
อ่าอยากได้ล้อรถ
อยากได้ล้อรถ
เดี๋ยวผมซื้อให้นะคะ
ท่านอธินะปุปกะก็บอกว่า ล้อทองคำหรือล้อเพชรทั้งเจ็ดสี
อืม
ทุกล้อใดในโลกนี้ที่ปรารถนา สูญเสียเงินสักเท่าไหร่ไม่นำพา เพียงรอยยิ้มแลกน้ำตาพ่อดีใจ
อืมค่ะ
หนูอยากได้ล้ออะไรลูกในโลกนี้ ทำมาจากอะไรแก้วแหวนเงินทองเพชรมณี
อืม
เดี๋ยวซื้อให้ มีเงินเดี๋ยวซื้อให้ เด็กๆน้อยนั้นก็บอกว่า ล้อใดๆหนูไม่เอาหรอกพ่อเอ๋ย ล้อที่เอ๋ยพ่อคุ้นเคยจะให้ไหม ล้อพระจันทร์ดวงดาวนั้นในฟ้าไกล ล้ออาทิตย์เคียงคู่ไว้ในรถเรา
อืม
ไม่เอาหรอก
อยาก <chuckles> ค่ะ
ไม่ว่าจะล้อจากแก้วมณีเพชรเงินทอง อยากได้แค่สองอัน
ดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์เป็นล้ออืมค่ะ
มาเป็นล้อรถสองข้าง ท่านเศรษฐีก็โมโห
โมโหเหรอคะ <chuckles>
เออก็มันเป็นไปไม่ได้ ใครจะเอาพระอาทิตย์กับพระจันทร์มาเป็นล้อรถ
ค่ะ
เจ้าบ้าไปแล้วหรือเล่าเจ้าเด็กน้อย ล้อดวงดาวรถเจ้าคอยจนโศกเศร้า เหมือนคิดจับจันในน้ำเพียงเห็นเงา คนคิดโง่ความคิดเขลาเศร้าจนตาย
อืม
รอจนเศร้าร้องไห้จนตายไปก็ไม่ได้หรอก
ค่ะ
ดวงดาวกับพระอาทิตย์ เด็กน้อยก็ แย้งกับท่านเศรษฐีว่า ดวงดาวนั้นพลันมองเห็นพ่อพราหมณ์เอ๋ย
อืม
คนตายเลยใครมองเห็นเป็นห่างหาย คนโง่กว่าร้องหาคืนฟื้นความตาย วิญญาณหายห่างเห็นเงาไม่เห็นมา เรานี่มาร้องอยากได้สิ่งที่เรามองเห็นนะท่านเศรษฐี
อืมค่ะ
ท่านนะนั่งร้องไห้ป่าช้าทำไม
อืม
เห็นว่าอยากได้ลูกชายคืนมา
ค่ะ
อยากได้คนตายคืนมา
อืมเป็นไปไม่ได้
ใครเราเคยเห็นคนตายไม่มี ใครบ้ากว่ากัน ระหว่างคนที่ร้องไห้ในสิ่งที่เขาอยากเห็น
ในสิ่งที่
ในสิ่งที่เห็นแล้วอยากได้กับร้องไห้ในสิ่งที่อยากได้แต่ไม่เคยมองเห็น
อืม
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อืมอืมค่ะ
พราหมณ์ก็สะดุ้งตกใจได้สติ พราหมณ์สะดุ้งสบสายตามานพน้อย สบสายตา เกิดอะไรขึ้นทันทีที่สบสายตา
ค่ะ
พอมองตามองหน้าดีๆความคุ้นเคยค่อยเคลื่อนคล้อยเข้าไปหา คุ้นเคย แววตานี้คุ้นเคยเจ้าเป็นใครจากไหนกันพันบอกมา
ค่ะ
ก็ถามท่านเป็นใครกันแน่เป็นเป็นเทวดาเป็นอะไรทำไมแบบ พูดจาที่ทำให้เรารู้สึกสะกิดใจแล้วก็ได้คิด
ค่ะ
ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือหน้าคุ้นมาก
ค่ะพูดแทงใจด้วย
พูดแทงใจแล้วก็หน้าตาคุ้นหน้านี่คล้าย จริงๆก็คล้ายมัฏฐกุณฑลีแต่มัฏฐกุณฑลีน่ะโตกว่านี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ตายไปแล้ว
ค่ะ
แล้วฝังกับมือเพราะคงไม่ใช่
ค่ะ
แต่ก็คุ้น แต่ไม่กล้าถาม จนกระทั่งกลุ่ม มานพน้อยนั้นตอบกลับมาว่า แล้วท่านล่ะ กลางป่าช้าร้องหาใคร
อืม
เขาเปรยมาอย่างนี้
ค่ะ
เสียน้ำตาคร่ำครวญหาใครพ่อเอ๋ย พราหมณ์ยืนเฉยมองยิ่งชัดน้ำตาไหลจำได้ละ
อืม
พอเห็นว่า พราหมณ์ผู้เป็นพ่อนั้นจำได้แล้วเทพบุตรก็บอกว่า หนูเอาบุญมาฝากพ่อจากฟ้าไกล เทพบุตรเปลี่ยนหัวใจให้บิดา ประกาศ เฉลยแล้ว
ค่ะ
หนูเอาบุญมาฝากพ่อ พราหมณ์ก็รู้ทันทีว่า ถึงแม้ว่ามันไม่ไม่น่าจะเชื่อไม่น่าจะเชื่อได้มันมหัศจรรย์ไปแต่ก็รู้ว่านั่นลูกชาย
ค่ะอืม
เป็นอย่างไรมาอย่างไรลูกพ่อเอ๋ย พ่อไม่เคยพาสร้างบุญสักครั้งหนา บุญใดหนุนนำสวรรค์พรันเทวาเพียงศรัทธาเท่านั้นหนาที่ลูกมี เทพบุตรก็บอก หนูเป็นเทวดาแล้วพ่อ เป็นเพราะมีจิตเลื่อมใส ในพระพุทธองค์ที่เพียงแค่เสด็จผ่านแผ่รัศมีให้หนูเห็น แล้วก็น้อมใจมือก็ไม่ได้ยกมือไหว้ ยกไม่ไหวแต่ใจนี่น้อม แล้วก็เคารพศรัทธาในสมณะท่านนั้นโดยที่ไม่รู้จักไม่ซ้ำว่าใคร
อืมค่ะ
ด้วยใจที่ศรัทธาเพียงเท่านั้นเนี่ยก็ปรากฏว่านั่นเป็นจิตดวงสุดท้ายที่ใฝ่กุศล ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องศรัทธาในพระพุทธองค์
ค่ะ
ก็ไปปรากฏบนสวรรค์ แล้ววันนี้เขาเอาบุญมาฝากพ่อ ขอให้พ่อเลิกเป็นมิจฉาทิฏฐิ ขอให้พ่อเจอหนทางที่ถูกต้อง เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิถีชีวิต เลิกที่จะคิดตระหนี่ถี่เหนียวทรัพย์สมบัติในโลกนี้เอาไปไม่ได้หรอกพ่อ บุญกุศลเท่านั้นที่จะไปได้ หนูขอให้พ่อได้ไปเข้าเฝ้าพระศาสดา แล้วฟังธรรมจากพระองค์ วันรุ่งขึ้นนั้นท่านเศรษฐีก็ นิมนต์พระศาสดา มาฉันภัตตาหารแล้วตั้งแต่นั้นมาก็ทำบุญทุกวันไม่ได้ขาด
อืมค่ะ
ตั้งโรงทานเลี้ยงคนเปลี่ยนจากความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นกลายเป็นสัมมาทิฏฐิ พบเจอหนทางแห่งการสร้างความดีนั้นก็ถือได้ชื่อว่าได้พบ มรรค
ค่ะ
พบทางสายกลางทางอันเป็นกุศลในชีวิตนั่นก็ด้วยความรักจากผู้ที่เป็นลูกชาย ได้มาเปลี่ยนหัวใจของพ่อจากมิจฉาทิฏฐิให้กลายเป็นสัมมาทิฏฐิ พวกเราก็ขอให้ได้อนุโมทนาบุญกับท่านเศรษฐีที่เปลี่ยนจากผู้ที่ไม่เคยให้กลายเป็นผู้ที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ได้ไปจน กระทั่งสิ้นชีวิตไปในภพนั้นต้องอนุโมทนาบุญกับท่านมัฏฐกุณฑลีแล้วก็ท่านอธินะปุปกะเศรษฐีด้วยที่พบเจอเส้นทางที่ถูกต้องในชีวิต
สาธุค่ะแล้วก็ต้องอนุโมทนาบุญกับท่านอาจารย์วุฒิชัยด้วยนะคะที่วันนี้มาให้ธรรมะกับเรานะคะรายการ DHAMMA FINEDAY เดี๋ยวก็เราจะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงถัดไปของรายการสักครู่ค่ะ